ท่านพ่อ
เฮ้ย
ท่านมีสิ่งนี้ได้ยังไง
เฮ้ย น่าจะไปโดนอะไรมา
โถไม่ใช่เรื่องใหญ่แค่ถลอกนิดหน่อยท่านได้กระดาษแผ่นนี้มาจากไหน
เจ้ารู้จักสิ่งนี้เหรอ เฮ้ยข่าวลือลับๆในหมู่ชาวบ้านบอกว่านี่คือสูตรวิธีหลอมดาบ
ฮะ อ๋อ อ๋อ เจ้านี่มีความหมายว่า แมกนีเซียมของเจ้า
มุกจีบสาวความสวยคุณขโมยหัวใจผม
ขโมยซิงค์ของข้าไป โถท่านพ่อที่จริงนี่ก็แค่คำรักเฉยๆไม่เกี่ยวกับวิธีหลอมดาบเลยสักนิดท่านยังไม่ได้ตอบข้าเลยทำไมท่านถึงมีกระดาษนี้ได้
โอ้ไม่สำคัญ เมื่อครู่เจ้าพูดว่าคำรักใช่ไหม
เออ
มองออกว่าเป็นคำรักก็แสดงว่าถึงวัยออกเรือนแล้วอ่ะ <laughs> เออชาดำหรือชาเขียว
ท่านไม่ต้องอ้อมค้อมเลย เรื่องแต่งงานท่านอยากคุยอะไรกับข้ากันแน่
เออ <coughs> ช่วงนี้ในเมืองหลวงข่าวลือของเจ้ากับองค์ชายเจ็ด แพร่สะพัดไปทั่วนะเออ มา ไม่เป็นผลดีต่อทั้งเจ้าและตระกูลซ่ง ชูกุ้ยหงผู้นี้อายุก็เกือบสามสิบแล้ว ส่วนเจ้าเป็นสตรีอายุก็ยี่สิบสี่แล้วถือว่าอายุไม่น้อยแล้วนะ พ่อได้เลยคิดว่า ควรจัดการเรื่องแต่งงานของผู้เจ้าตามสัญญาได้แล้ว
ให้ตาย
เออ
ท่านดูสิคนในบทละครอย่างพวกท่านนอกจากผลักดัน love line แล้วก็ไม่มีอะไรจะทำกันแล้วใช่ไหม
ฮะ
ท่านพ่อ
อืม
ข้ากับฉูกุยหงรู้จักกันมาแค่ไม่กี่วันไม่ได้รักกันเลยสักนิด
เฮ้ยความรักนะคนสองคนต้องผ่านเรื่องราวบางอย่างด้วยกันและค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา พ่อกังวลแค่ว่า หากวันหน้าราชสำนักวุ่นวาย ไม่มีใครปกป้องเจ้าลูกสาวของข้า
พอเถอะท่านพ่อท่านเลิกเล่นละครได้แล้วท่านพูดไปตามตรงเลยเหอะทำไมจู่ๆถึงต้องให้พวกเราแต่งงานกันด้วย
เสี่ยวเมิ่งนะเสี่ยวเมิ่ง ข่าวลือของเจ้ากับองค์ชายเจ็ดแพร่สะพัดไปทั่วเฮ้ยหากเปลี่ยนไปคนอื่นพ่ออาจจะพอพิจารณาได้บ้าง แต่เขาไม่ใช่ลูกชายของคนธรรมดาทั่วไป คนที่หล้มลุกคลุกคลานต่อสู้มาแต่เด็กจนได้ออกมาจากตำหนักเย็นถูกเคี่ยวกรำจนเป็นคนใจไม้สารกรรมโหดเหี้ยมอำมหิตขนาดไหน สำหรับเขาแล้วการปกป้องตัวเองมาเป็นสิ่งแรกเสมอ คำหวานอ่อนโยนรักที่ลึกซึ้งในโลกมนุษย์สำหรับเขาเป็นเพียงหมากที่ใช้วางแผนการได้ ยามใช้เหมือนของล้ำค่ายามทิ้งเหมือนของไร้ค่านี่ เขาค่อยๆย่างกรายเข้าใกล้เจ้าวางอุบายเจ้า
ข้าไม่เชื่อใจใครหน้าไหนทั้งนั้น นั่นเป็นเพราะไม่เคยมีใครเชื่อใจข้าแม้แต่เจ้าก็ด้วย เจ้าต้องรู้นะ เรื่องบนโลกใบนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าเห็นภายนอก คำพูดของคนก็ใช่ว่าจะเป็นความจริงเสมอ ถ้าหาก เจ้าอยากเข้าใจข้าจริงๆอย่าใช้ตามอง ใช้ตรงนี้
พ่อแค่เป็นห่วงว่าหากนานไปอาจเกิดปัญหาเจ้าจะถูกเขาหลอกใช้เอานะ
ข้ารู้อยู่แล้วว่าหนานหึงไม่ใช่คนดี แต่จะให้ข้าเห็นแก่ชีวิตของตัวเองและให้ถูกุยหงเสียสละความสุขของตัวเองได้งั้นเหรอ
เอาละเอาละ ข้าแก่แล้วไม่เข้าใจคำพูดของคนหนุ่มสาวอย่างพวกเจ้าแต่ข้าทนเห็นเจ้าโดดลงไปในกองไฟไม่ได้ในงานเสวนาดนตรีเจ้ากับชูกุยหงก็กระชับความสัมพันธ์ได้มากช่วงนี้พ่อจะไปจวนอ๋องคุยเรื่องแต่งของพวกเจ้าตกลงตามนี้แหละ
เอ๊ะท่านพ่อ ข้ายังไม่เห็นด้วยนะ ตกลงอะไรกัน
นางจะแต่งงานเหรอ
จริงแท้แน่นอนข้าน้อยเห็นกับตานะหลังแต่เท้าซ่องกับฉุกุยหงออกจากท้องพระโรงก็ยื้อยุดกันตลอดเลยนะวันนี้ข้ามอบของขวัญให้เจ้าพรุ่งนี้ข้าตอบแทนน้ำใจเจ้าตอนที่ทั้งสองคุยกันออกรถถึงขั้นเรียกแทนกันว่าพ่อตาลูกเขยแบบนั้นต้องมีข่าวดีใกล้เข้ามาแน่นอนเออ
ดูเหมือนว่าซ่งวี่เต๋อผู้นี้จะยังไม่ยอมเป็นลูกน้องของข้า ถึงได้ยกเรื่องงานแต่งเก่านั้นขึ้นมาพูดใหม่ แล้วก็ซ่งอีเมิ่งนั่นด้วย คิดว่าสายฉุกกุยหงแล้วจะอยู่ห่างจากข้าได้เหรอ
ซ่งวี่เต๋อเป็นบิดาของข้าชูกุยหงเป็นคู่หมั้นของข้า นี่ยังไม่พออีกเหรอ
องค์ชายมีแผนในใจแล้วเหรอ
งานเสวนาดนตรีเป็นโอกาสที่ดี ข้าจะทำให้ชูกุยหงขายหน้า ต่อหน้าบุคคลสำคัญในเมืองหลวง ดูซิว่าซ่งอีเมิ่ง ยังจะอยากแต่งงานอยู่หรือไม่
มาแล้วมาแล้ว เหตุใดองค์ชายเจ็ดถึงเลือกสถานที่นี้นะ ทางใต้ของเมืองเป็นที่อยู่ของพวกคนต่ำต้อย ไม่เหมาะกับฐานะของเราเลย นั่นเหรอ
ฉันเจียงเย่มีชื่อเสียงไปทั่วเมืองหลวง มาแล้วก็จงมีความสุข เข้ามาใช้ได้ทีเดียว
วันนี้เป็นวันสำคัญขององค์ชายเจ็ดและเป็นวันสำคัญของพวกเราด้วย
วันนี้เป็นวันสำคัญของฉานเจียงเย่แล้วก็เป็นวันสำคัญของพวกเรา
เมื่อก่อนพวกเราโด่งดังไปที่เกรงขามรักษาการชายแดนต่อต้านศัตรูร้าย
เมื่อก่อนพวกเราสามัคคีทรงพลังฝีมือแข็งแกร่งในยุทธภพ
วันนี้เพื่อองค์ชายจะต้องจัดงานเลี้ยงครั้งนี้ให้ดีสร้างสัมพันธ์กับบุคคลสำคัญในใต้ล่า
วันนี้พวกเราต้องจัดงานเลี้ยงนี้ให้ดีเพื่อหัวหน้าเพื่อเป็นสมาคมอันดับหนึ่ง
โอ้โอ้
อืม
นี่ไม่ใช่ท่านสร้างควานแห่งฉานเจียงเย่หรอกเหรอวิธีดูแลผู้ใต้บัญชาไม่เหมือนใครเลยนะ
แค่ทำงานให้หัวหน้าเท่านั้นไม่คู่ควรหรอกแต่ท่านนี่สิท่านฟู่กุยที่อยู่ข้างกายองค์ชายเจ็ดปกติอยู่ในวังมีแต่คุกเข่ากับคำนับคิดไม่ถึงว่าสั่งการกองทัพเสวียนเจียแล้วจะองอาจเหมือนกัน
อืม อืม ดูเหมือนท่านสร้างควานจะสนใจข้ามากนะพวกเรารู้จักกันมาก่อนเหรอ
ท่านเข้าใจผิดแล้วถ้าไม่มีความทรงจำกับสิ่งที่ไม่งาม
โอ้หนอฤดูกาลผันแปรยังมีความสง่างามขององค์ชายผู้ผันที่เปลี่ยนแปลงมีเพียงองค์ชายที่ใจกว้าง
ด้วย
วีรบุรุษทั้งหลายรวมตัวกัน
อืม
โอบคนเก่งเข้ามาในปกครองขุนศึกยอดฝีมือคนเก่งไม่ขาดสายมีเพียงองค์ชายไร้ผู้ใดเทียมเทียบ
สุนัขรับใช้
สุนัขรับใช้
<laughs>
น้องชาย น้องชาย
หืม
เจ้าเป็นอะไรไป
เอ๊ะ ไม่ต้องมาเรียกข้าว่าน้องชายเลยข้ารับไม่ไหว กักบริเวณยี่สิบวันคนที่ไม่มาเยี่ยมข้าเลยตลอดยี่สิบวันยังไม่น่ามาเรียกข้าว่าพี่น้องอีกเลย
องค์ชายหลายวันนั้นข้ากำลังบูรณะซ่อมแซมเมืองทางใต้อยู่กับเมืองเอ๋อ
เข้าใจข้าเข้าใจหมดนั่นแหละเห็นสตรีดีกว่าน้องชายฮะ
เออเออ
ไม่รู้ว่าใครตั้งแต่เล็กจนโตก่อเรื่องเป็นเพื่อนท่านใครกันที่ช่วยท่านต่อสู้แล้วใครกัน
พูดกลับกันแล้วขอรับ
อืม
ทั้งหมดนี้ไม่ทัพฉูต่างหากที่ช่วยท่าน
งั้นเหรอ
ชูกุยหง
อืม
เมื่อเหรอ อ่ะองค์ชายเรื่องก่อนหน้าข้าผิดเองข้าขอโทษเจ้านะ
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้องบอกหรอกสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นองค์ชายก็คือหลักการหากคำขอโทษมีประโยชน์จะไม่พูดว่าการไปทำไมฮะ เอ้ยอีกอย่างนึงข้าสวมกวานไปนานแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่โตเต็มตัวแล้ว ข้าไม่มีทางโศกเศร้าเพราะว่าท่านใส่ใจสตรีมากกว่าเด็ดขาดเลยพฤติกรรมแบบนี้ไร้สาระมากไร้สาระเป็นเด็กน้อยสุดๆไปเลย
เด็กสามขวบชัดๆ
ข้าวิจารณ์องค์ชายส่งเดช
เจ้าว่าใครสามขวบฮะใครสามขวบมาดูถูกคนอื่นแบบนี้ได้อย่างไรอีกอย่างนะข้าจะขอบอกท่านท่านกับเสด็จพ่อเห็นข้าเป็นเด็กที่ไม่โตไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่เคยมาปรึกษาตอนนี้จะให้ข้าเป็นผู้ใหญ่ในชั่วข้ามคืนเหตุผลพวกท่านก็พูดไปหมดแล้วความผิดทั้งหมดเป็นของข้ามีเหตุผลเช่นนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย
องค์ชาย หากเจ้ารู้สึกไม่พอใจจริงๆหาที่เงียบๆมาพูดกันให้เข้าใจดีกว่าเจ้าทำแบบนี้คนอื่นจะหัวเราะเยาะเอา
เฮ้ยนี่จะทำอะไรระวังผลกระทบด้วยนะท่านนี่อย่าอย่าอย่าดึงข้าถ้าคนอื่นเห็นเข้าข้าดูไม่ได้พอดีนี่ถ้าอย่าเชื่อผมนะ
เมื่อก่อนทำไมข้าถึงไม่รู้นะ สองคนนี้น่าสนใจใช้ได้
แต่ว่า วันนี้ท่านคิดจะพูดกับแม่ทัพฉูให้ชัดเจนไม่ใช่เหรอ องค์ชายสิบแปดพูดถูก คนที่เขาใส่ใจที่สุดก็คือท่าน ถ้ารู้ว่าท่านชอบจอมยุทธหลี จะเสียใจหรือไม่
แล้วจะทำยังไงได้ล่ะ เรื่องอย่างความรู้สึก มันหลอกกันไม่ได้นี่นา รีบพูดให้ชัดเจนจะได้ไม่ทำให้เขาเสียเวลา
จัดการเรียบร้อยหรือยัง
วางใจได้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม ชูกุยหง จะต้องขายหน้าต่อหน้าแม่นางซ่งแน่นอน
เสียงดนตรีก็
กินกิน
ดีดีจัง
เออดูสิ
ถูกปากข้ามาก
อืม
อันดึก
เดี๋ยวข้าทำให้นะ
มานี่
ท่านก็กินเยอะๆสิช่วงนี้ต้องสู้ไปนิดหน่อย
ไม่
ข้าทำอาหารที่บ้านไม่อร่อยข้าก็พาท่านมากินอาหารที่นี่นะเป็นยังไงดีขึ้นบ้างไหม
ไม่ใช่ท่าน
อืม
พอจะกินได้หรือเปล่าฮะ
มานี่สิ
ดื่มดื่มดื่มยกเลย
ขอโทษด้วยเรื่องได้รับความนิยมจากสตรีไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้อง
รสชาติดีจริง
มานี่เร็ว ทำไมเจ้าถึงไปอยู่กับหนานเหิงนั่นล่ะ เขาเจ้าเล่ห์จะตายเจ้าไม่รู้เหรอต้องระวังหน่อยนะ
เติมเหล้ามาอีก
อ่า ขอรับ
ทำไมข้าถึงไม่เห็นจอมยุทธหลีเลยล่ะเขาอยู่ที่ไหน
อ่า วันนี้หัวหน้ามีภารกิจแม่นางส่งมีเรื่องอะไรให้ข้าบอกแทนก็ได้
อืม ไม่อยู่ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ถูกจูกุยหงรู้เข้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วย
ข้าพาเจ้าไปนั่งแล้วกัน
เสียงดนตรีแบบนี้คนเล่นต้องตั้งใจ เล่นด้วยจิต
ทิ้งทิ้งมาลองชิมอาหารสองอย่างนี้ดูนะถ้าไม่พอเรียกข้าได้ข้าจะไปเอามาให้อีก อ่ะตรงนั้นยังมีอีกที่เออนั่งตรงนี้นั่งตรงนั้น
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
อาหารโต๊ะนี้อร่อย
ข้าไม่ ทำไมไปไหนก็เจอแต่ท่านเนี่ย
ผู้คนดีกับข้า
งานเสวนาดนตรีนี้ข้าเป็นผู้จัด เจ้าไม่รู้เลย
ส่งเสียงร้อง
เมื่อครู่จะพูดอะไร กับซ่านกวนเฮอ
เกี่ยวอะไรกับท่านด้วย ทำไม องค์ชายเจ็ดเป็นหวัดเหรอ
ข้าแค่เป็นห่วงเจ้า อาหารนี้ถูกปากหรือไม่ ชอบกินอะไรก็บอกมาได้เลย อย่าทำเหมือนคราวก่อนที่จวนข้าที่ฝืนใจตัวเอง
ข้าไปอยู่ในจวนท่านตั้งแต่เมื่อไหร่
ซ่งเมิ่ง เรื่องที่เจ้าไปรับประทานอาหารที่จวนองค์ชายเจ็ดเป็นเรื่องจริงเหรอ
พอแล้วไม่ต้องถามหรอก นางหน้าบาง อย่าทำให้นางลำบากใจเลย
ท่านพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่อยู่บทที่สิบหกตอนสาวงามบุกจวนอ๋องเจ็ดยามวิกาล
นี่ ดูสิ
องค์ชายร่วมงานดื่มเหล้าระบายความในใจใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่นะทำไมข้าฟังแล้วเหมือนจะเป็นแม่ทัพหนุ่มบังคับแต่งงานฟาดคู่รักจนตราตรึงนะ
เฮ้ย หมายถึงอะไรอ่ะ ถือกันคนละเล่มเลย พวกเจ้าอ่านกันหมดแล้วเหรอ
ใครอ่านกันอย่ามาใส่ร้ายกันนะ ข้าไม่รู้จักความฝันแห่งหนานเคอรีนั่น
ท่านพี่
อืม
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลซ่งท่านไม่มีอะไรอยากพูดเหรอ
อืม
ข้าต้องพูดอยู่แล้ว
ข่าวลือจะหยุดที่ผู้มีปัญญาไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ผู้อื่นฟัง
ท่านก็ไม่ต้องอธิบายอยู่แล้วเห็นอยู่ว่าท่านกำลังวางแผนคิดร้ายกับข้า
ได้ แล้วแต่เจ้าเลย
องค์ชายเจ็ดพูดผิดแล้ว ในเมื่อเป็นข่าวลือก็ต้องแก้ข่าวลือเมื่อเหงอเป็นคู่หมั้นของข้า เรื่องหนังสือเล่มนี้ ข้าอยากอธิบายมานานแล้ว วันนี้ทุกท่านอยู่กันครบพอดี ข้าขอให้องค์ชาย ชี้แจงต่อหน้าด้วย
สองคนที่เกี่ยวข้องยังไม่เอ่ยปาก เจ้าเป็นคนนอกจะรีบร้อนไปทำไม ได้เท้าฉูไม่มั่นใจในตัวเองเกินไปหน่อยหรือเปล่า
องค์ชายเจ็ด ข้ากับเมืองเอ๋อมั่นหมายกันตั้งแต่เด็กเจ้าก่อกวนก่อแก่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเจตนาอะไรกันแน่
มีเจตนาอันใดเนี่ย เจ้ายังไม่รู้อีก
เจ้า
โอ้ยพอแล้ว พวกท่านสองคนพอได้หรือยัง ได้ ฉะนั้นข้าขอใช้โอกาสนี้วันนี้จะพูดกับพวกท่านให้ชัดเจน ท่านแล้วก็ท่านข้าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับพวกท่านเลย ความฝันแห่งหนานเคอรักลึกซึ้งอะไรกันเรื่องหลอกลวงทั้งเพ ต่อไปถ้ามีใครมานินทาลับหลังข้าอีกข้าจะไม่แคลงใจแล้วด้วย
เว้ย
แย่แล้ว
พอพอพอไม่ต้องดูแล้วกินข้าวกินข้าว
ทูลพระสนมกระหม่อมสืบมาได้ว่าสตรีนางนี้รู้แต่รู้ว่าองค์ชายเจ็ดกับแม่ทัพฉู่ไม่ลงรอยกันมาแต่ไหนแต่ไรแต่ยังพูดพันกับองค์ชายเจ็ดไม่เลิกมีแผนการลึกล้ำจะเก็บไว้ไม่ได้เด็ดขาดพระสนมข้าน้อยขอแนะนำโปรดรีบมีราชโองการลงโทษสตรีนางนี้สถานหนักด้วย
ซาบซึ้งเหลือเกิน
ทุกท่าน ปีนี้เป็นครั้งแรก ที่สมาคมฉานเจียงเย่จัดงานนี้หัวหน้าสมาคมสั่งให้ข้ามาเพิ่มสีสันสร้างความสนุกให้กับสหายทั้งหลายที่นี่ ว่ากันว่าแคว้นโบราณหรูหลันตั้งอยู่กลางทะเลทรายแต่กลับมีบัวหิมะเจ็ดสมบัติเกิดขึ้นในภาพลวงตาจากนั้นก็มีช่างฝีมือใช้ทองคำชั้นดี
ฉากคลาสสิกของละครย้อนยุคอีกแล้ว
นำมาหลอมจนกระทั่งกลายเป็นของล้ำค่าชิ้นหนึ่ง
คนกลุ่มหนึ่งแย่งชิงของล้ำค่ากันไปมาทำร้ายกันและกัน
ปิ่นนี้ จะมอบให้กับผู้มีความสามารถ
เยี่ยมเลย ดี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  เยี่ยมจริงๆเลย รอดู
ข้าได้ยินว่าทุกครั้งที่กองทัพชุนอีรบชนะกลับมาก็จะบรรเลงเพลงประจำกองทัพแสดงความเกรียงไกรของชุนอีต่อหน้าผู้คนทั่วล่าแต่น่าเสียดายที่หลายปีมานี้แม่ทัพฉู่แพ้ศึกติดต่อกันไม่ได้ยินเพลงมานานแล้ว ไม่ทราบว่าวันนี้แม่ทัพฉู่พอจะมีอารมณ์ให้ทุกคนได้มีบุญหูบ้างหรือไม่
พี่เจ็ด ท่านจงใจใช่ไหมเนี่ยกองทัพเชียนอุยแพ้ศึกเขาเป็นองค์ชายของต้าจิ้งคิดว่ามีหน้ามีตามากเลย
ศึกที่ผิงหลง แม่ทัพฉู่แพ้ศึก อีกทั้งยังรีบร้อนหนีไป
หากไม่ใช่เพราะองค์ชายเจ็ดใช้กลยุทธ์ล้ำเลิศช่วยแม่ทัพชูออกมาจากกรงขังของชาวเฮ่อหยวน เกรงว่าเทพสงครามของต้าจิ้งตอนนี้จะเป็นโครงกระดูกกองหนึ่งที่ชายแดนมอบเปยไปแล้ว
หุบปากไปเลยเจ้าเจ้าเป็นแค่ขุนนางกระจอกที่ถูกลดขั้นจะไม่รู้อะไรแน่จริงก็ไปสู้พวกเขาที่ห้าหยวนสิเจ้าไปเลย
<laughs> องค์ชายสิบแปดท่านกำลังล้อเล่นอยู่เหรอข้าเป็นเพียงขุนนางบุญบุญตายเพราะคำชี้แนะบูตายในสงครามองค์ชายสิบแปดท่านไม่รู้ได้ไงอ่ะ
อะไรต่ำช้าของเจ้ากันน่ะ
แม่ทัพฉู่แพ้ศึก ไม่เพียงไม่ต้องรับโทษ แต่ฝ่าบาทกลับให้ความสำคัญ ได้เลื่อนตำแหน่งถึงสองครั้ง ในราชสำนักย่อมมีคนย่อมไม่ยอมรับดังนั้น ข้าจัดงานเสวนาดนตรีนี้ขึ้น ก็เพื่อช่วยฟื้นฟูขวัญกำลังใจให้กับแม่ทัพชู น้องสิบแปด ข้าก็หวังดีนะ
นี่ท่าน
งานเสวนาดนตรีครั้งนี้ องค์ชายเจ็ดเป็นเจ้าบ้านข้าเป็นแขก แขกไม่รังแกเจ้าบ้านข้าไม่คิดจะแย่งผลงานของผู้อื่น
อืมท่านพี่พูดได้ถูกต้อง พี่เจ็ดท่านเป็นเจ้าบ้านนะเพลงเปิดงานเสวนาดนตรีนี้ท่านควรเป็นคนเริ่มก่อนสิฮะ
ดีเหมือนกัน
ดูท่าทางหน้าขนลุกของเขาแล้ว ต้องไม่มีเจตนาดีแน่
ทุกท่าน เพลงเปิดงานเสวนาดนตรีครั้งนี้มีความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ ชื่อบทเพลงคือศึกผิงหลงกุยหงเยี่ยมข้า